สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม โอ้คอแห้งนิดหน่อย โอ้โหแล้วเจอรูบิกแย่แล้วทุกคน คือตอนนี้ผมจะขอบอกไว้ก่อนว่า กระตุกแน่นอนนะครับผม <laughs> ต้องขออภัยไว้ก่อนเลย คือเจอรูบิกทีไรผมกระตุกตลอดเลยนะ คือที่จุกรูบิกไม่ได้เพราะว่ากระตุกนั่นเองนะ ใครที่เล่นฆาตกรรูบิกบ่อยๆก็สงสารเซอร์กันด้วยนะครับผม ผมไม่รู้ว่าฆาตกรเนี่ยกระตุกหรือเปล่า แล้วเขาลากมาทางนี้ด้วยไง ผมขอเก็บรูบิกก่อนเลยแล้วกัน ก่อนที่เขาจะเก็บได้นะ เขามาปะเนี่ย โอ้โหแล้วมาเลยจังหวะนี้ <laughs> มาเลย โอ้โห แล้วถือรูบิกจูแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับผม เพราะว่าถ้าขีดสีเหลืองเต็มนะผม จะทำให้โซ่เนี่ยมารุมปักเรา โอ้โห กระตุกกระตุกกระตุก โอ้โห กระตุกกว่าเจอลินอีกนะ เจอตัวเนี้ย ทางไหนเพื่อน ผมสามารถมองหัวได้ โอ้ยโห มือหลุด โอ้โห ทุกคน ผมไม่ได้ไหวมาทุกคน เจอตัวนี้แล้วผมกระตุกมากเลยนะ โห เอาไง โอ้แล้วมีล็อกไม้อีก แล้วโทเทมอยู่ตรงนี้ โทเทมอยู่ตรงนี้ เอาไงเพื่อน เอาแล้วดัก จังหวะนี้ผมต้องฉีกแล้วป่ะ เล่นตรงนี้ไม่ได้ครับผม เพราะว่าเขามี perk ล็อกไม้ ฉีกเลย ไม้ข้างหน้ามีอยู่ เรามี 3% นะผม เรามีวิ่ง 3% เฮ้ย อุ้ย เกือบโดน โห เรามีวิ่ง 3% เราสามารถใช้ฉีกได้นะผม ใช้ฉีกได้นะ ใจเย็น เอาไงเพื่อน สเต็ป Moonwalk ใจเย็น <laughs> โอ้ ตรงนี้มันหลอกไฟยากนะครับผม เพราะว่าเราสามารถเห็นตัวฆาตกรได้ ผมต้องพับ save ไว้ก่อน ผมไม่อยากล้มเร็วไง 5 เครื่องมันจะเร็วเกินไป พับไปก่อน โอเค แต่เราได้1เครื่องแล้วนะ ในบ้านใหญ่ด้วย โอ้โห ตุกตุกตุกหลอกกระโดดไปหนึ่งที fake อีกแล้ว สาย fake ใจเย็นนะ เปลี่ยนชื่อช่องเป็น fake ดีกว่าปะ <laughs> fake เยอะขนาดนี้ มาตรงนี้ โอ้โห ผมกระตุกมากเลยว่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้วทุกคน อุ้ย โอ้โห แล้วโดนได้ไงเนี่ย โห โดนเฉย <laughs> ปิงตีคมๆ แล้วไม่มีใครมาเก็บรูบิกสักคนด้วยนะ นี่ครับผม คือถ้าเจอรูบิกเนี่ย ถ้าไม่มีคนแกะรูบิกเนี่ย แล้วปล่อยให้โซ่มันเต็มทุกคนอ่ะ อุ้ย กำลังอธิบายเลย คือถ้าปล่อยให้โซ่มันเต็มทุกคนแบบนี้ จะทำให้เล่นยากนะผมจะมีโซ่มาตึงเราตลอดเวลานะ ผมมี perk โทรศัพท์นะ เขาตีผมได้ โอเค ผมเก็บรูบิกไม่ได้หรอกทุกคน ต้องมีคนไปเก็บแทนผมอะ เนี่ยเราจะมีโซ่มาตึงตลอดเวลา ซึ่งจะทำให้เราจู๊แทบไม่ได้เลยนะ โอเค ตอนนี้มีเพื่อนไปเก็บละ โห แล้วเนี่ยเห็นปะ โซ่มันก็จะพยายามมาคอยรังควานเราตลอด นี่เราขอฮิวก่อน ขอแกะแผลลึกก่อนนะ เพื่อนยังเฟสแรกอยู่ เฮ้ย อะไรอะหลุดเฉย ส่องไฟแน่เลยวะ ส่องไฟหรือตันไม้ อันนี้ไม่รู้ แต่ผมขอฮิวก่อน แล้วเขาวิ่งมาฝั่งนี้ เฮ้ยเพื่อน คนวิ่งมาวะ ฮิวให้หน่อยได้ไหม <laughs> ฮิวให้ผมหน่อย ไปไหนวะ เอาหายเฉยเฟิงหมิ่นเมื่อกี้เฮ้ยนี่ไงเพื่อน ไม่เห็นแน่เลยวะ โอเคเห็นละฮิวกัน ต้องฮิวก่อนนะไม่งั้นเล่นยาก มา โอ้หันมาด้วยไปก่อน ไปก่อนละกัน เพื่อนส่องไฟโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นวะน่ะขอส่องบ้างโอ้โหไม่ได้ ตอนนี้ลูกมีเกิดแล้ว ต้องไปเก็บนะเฮ้ยยืนทำอะไรอะ ฆาตกรยืนปรับใจโล <laughs> โอเคเดี๋ยวก็จะไปไล่เพื่อนนะผมแล้วก็ขอปั่นกันเลย เพราะว่าผมมียืดหยุ่นนะผมปั่นเร็วมากๆผมต้องไปเก็บรูบิกเนี่ยเพื่อนในทีมไม่มีใครเก็บรูบิกเลยทุกคนจริง <laughs> คือถ้าไม่เก็บเนี่ยมันจะเล่นยากมากๆเลยนะ งั้นผมเก็บเอง ประตูนี้ยังไม่พังด้วย สามารถจุกเด็กได้นะถ้าฆาตกรไม่ยอมพังไม้แบบเนี้ย โอเคเราก็ขอเก็บรูบิกเลยเก็บไม่ได้โอเค ขอแกะในไม้เลยกันนะ แกะเลยตรงนี้ warp มาหรือเปล่า ถ้า warp มาอย่างน้อยเราก็มีไม้ไว้ save อยู่นะ ไม่ warp อ่ะ โอ้โหเราเขาไล่เพื่อนเอาสุดอยู่บ้านเล็กนี่ครับผม เดี๋ยวผมกลับไปปั่นบ้านเล็กดีกว่า เพราะว่าเครื่องตัวนั้น ผมอยากปั่นให้มันเสร็จมากๆเพราะว่ามันติดกับเครื่อง เมียเทพนะครับผมจะทำให้แบบโดนคุมโซนได้นะถ้าเราไม่ปั่นตรงเนี้ย เหมือนจะเอาไปแขวนแม่เทพด้วยนะ ผมว่าเขามาเนี่ยอะไรวะทุกคน เสียงหัวใจเต้นถี่ขึ้นเรื่อยๆมาจริงปะ ไม่รู้ว่าตามหรือเปล่านะแต่ว่าเขาพังเครื่องผม เขาพังเครื่องผม ไปไหนวะน้า โอเคตาม <laughs> ถึงเวลาจูอีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ถือรูบิกจูแล้วนะเฮ้ยปล่อย skill ปล่อย skill เหรอใจเย็นไม่โดน โอเคตรงนี้เราจูเด็กได้นะ เขาต้องพังประตูอะ โอเคพังละ เราต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับผมในการจูเด็กตรงนี้ ตัวนี้เป็นจูเด็กขั้นเทพ ใจเย็นเพื่อน เอาไงอุ้ยโอ้โหปล่อย skill คนนี้มันฉลาด <laughs> ฉลาดเอาเรื่อง ฉลาดเอาเรื่องเล่นม้าดีกว่า ตรงนี้ ถ้าเจอรูบิกแบบ ทีมโซ่เก่งๆนี่บอกเลยว่าเล่นยากมากเลยนะ ใจเย็นนะยัดไม้เหรอ เฮ้ยโอ้โหเพื่อนแกะโทเทมอะไรวะน่ะ ยังเหลือโทเทมไฟอยู่นะ คนนี้เขาหลอกเยอะเกินถ้าเดินตีน่าจะได้แล้วนะ <laughs> ถ้าเดินตีน่าจะได้แล้วเนี่ยเพื่อน ผมต้องพับ save ทุกคน ผมไม่ตันด้วย ไม่ตันด้วย โอ้สายเก็บบาลานซ์เหรอเราอะ ผมฉีกเลยผมมี 3% ผมมี perk 3% ไงเพื่อน ผมงกไม้ โอเค ถ้าไม่ ping ก็ได้อยู่ ถ้าไม่ ping ก็คุยกันยาวๆอะ เอาตามแบบนี้ผมก็จุกเด็กอยู่ดิ น่าจะได้สัก 2-3 รอบอยู่นะ2 รอบมั้งเพราะว่าผมกระโดดไปแล้ว2นะ หน้าต่างคือมันจะล็อกตอนที่เรากระโดด3 ครั้งนะผมอยู่แล้วรอบนี้ เห็นปะมันจะมี barrier มากั้นไม่ให้เรากระโดดนะ เฮ้ยดักเฉยผมฉีกดิ ดักก็ฉีกครับผมไปแม่เทพดีกว่าแม่เทพน่าจะยัง พอเล่นได้อยู่มั้ง มีคนปั่นอยู่หรือเปล่าโอ้โห มีคนปั่นอยู่ ลากมาหาเพื่อนเฉยแต่จะเสร็จแล้วนั่นน่ะ โอเคเสร็จพอดี สวย ตอนนี้เราก็ไปเก็บรูบิกดีกว่า ลากมาหาเพื่อนดีที่แบบมันเสร็จพอดีไงผมไม่รู้ว่าเพื่อนปั่นอยู่ตรงนี้ด้วย โอเคขอเก็บรูบิกก่อน ตรงนี้เพื่อนเราไม่ค่อยมีใครชอบเก็บรูบิกนี่ไงหิวไว้ก่อนก็ได้ หิวให้ผมก่อนเพื่อน โอเคอีกนิดเดียว ติ่งเดียวเท่านั้นผมเก็บเอง ขอเอาไปแกะในบ้านใหญ่ดีกว่าเผื่อเขา warp มาแล้วผมจะได้แบบมีที่เล่นหน่อย จะได้ไม่โดนหนึ่งทีฟรีๆ โอเคประมาณนี้น่าจะได้นะ แกะเลย ไม่รู้ว่าเขาจะ warp มาหรือเปล่าต้องหาที่เล่นไว้ก่อน เฮ้ยไม่น่า warp ปะก็น่าจะไล่เฟอร์มินอยู่ โอเคไม่ warp งั้นแล้วก็ปั่นไฟเลยครับผม ปั่นไฟเลย ตรงนี้ เหมือนแต้มปั่นไฟเรายังมีไม่เยอะมากนะครับผม เพื่อนเหมือนจะเอ้ยโอ้โหโอเคเสร็จสวย ล้มโอ้โหประตูมันสลับฝั่งอะไรกันครับเนี่ยไม่ชินเลย <laughs> ด่านมันเปลี่ยนใหม่ไม่ค่อยได้เจอด่านนี้เท่าไหร่นะผมประตูมันมาอยู่ตรงนี้เฉยเลย อยู่ตรงขวากลาง แล้วแขวนแมทเทพแน่ๆโอเคงั้นผมก็เปิดได้ปะ มาปะเนี่ยอย่าเพิ่งมานะ เฮ้ยเหมือนจะไปไล่เพื่อนทุกคนผมดึงได้ รูบิกเกิดสักไกลเลยเฮ้ยกลับมาเฝ้า น่าจะทันอยู่ จังหวะนี้แหละ โอ้โหแล้วเขาตีผม ผมมี 3% วิ่งเลย ผมวิ่งเร็วมากๆประตูนี้น่าจะเสร็จนะ โอเคนี่ไง เพราะว่าเขาเปิด โหเพื่อนไม่บล็อกให้กันเลย คนอื่นไม่บล็อกให้เลยเหรอ เฮ้ยเหมือนเขาจะเอาผมเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้เขาจิตใจเขาแน่วแน่ทุกคน เขาจะมาเอาผม เอาไงเพื่อน โอเคตอนนี้น่าจะรอดนะผม GG โอ้เกือบไม่รอดตอนต้นเกมอะคือแบบถือรูบิกจู๊บแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ มาปะเนี่ย เขาเปิด ulti โอ้แล้วมาแน่ๆไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้เขาได้ ulti แล้วนะแต่เหลือเขาเปิด เอาไงโอ้โหตามมา แล้วเปิดเลยแล้วกัน เหมือนจะดักปะ ผมว่าเขาน่าจะดักนะ หรือว่ากลับไปหาคนดึงกันแน่ๆชัวร์ๆขอปั่นกันเลยเพราะว่าผมมี perk เดจาวู โอเคปั่น2เร็ว2เท่า หมาไม่ได้เพื่อนลากโอ้โหมาจริงด้วยไง แล้วพาแขกมาแบบนี้ไม่ปลื้ม <laughs> ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโหตรงนี้กันอยู่กันเต็มเลยดูดิ4 คนเลยแล้วเนี่ยไม่มีใครปั่นเครื่องอื่นเลยเหรอ โอ้แล้วดุม <laughs> ขอนั่งเป็นเนียนเป็นต้นข้าวโพดนะผม ขอนั่งเนียนเป็นต้นข้าวโพดนิดนึงเฮ้ยโอ้โหเราเอาสุดเกิน เพื่อนปั่นสุดเกิน <laughs> เอาเสร็จจนได้อะ โห โอเคฆาตกรเขาอันตีหมดแล้วนะผม เราต้องไปหาปั่นเครื่องอื่นเดี๋ยวผมไปปั่นเครื่องนู้นดีกว่า เครื่องซ้ายล่างนะผม เราไล่เพื่อนอยู่บนแท็กเตอร์ไม่ดิ บนรถเกี่ยวข้าว โอเค โอ้เราไล่ไปแม่เทพด้วยไงผมจะไปปั่นตรงนั้น ผมไปปั่นเครื่องนู้นดีกว่าซ้ายล่างครับผมซ้ายล่างน่าจะปั่นได้นะ น่าจะกันพอกันเขาคุมโซนได้อยู่ เขาไล่อยู่แมทเทพ ฉีกไปเถอะ โอเคเหมือนจะฉีกไปแล้วแล้วก็ปั่นเลยครับผม คืนนี้ปั่นคนเดียวชิวๆเสร็จไปก่อน สวย ผมต้องไปดึงมะเนี่ย คิดว่าคนนึงเจ็บคนนึงโดนไล่ เฮ้ยอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้โหโอ้แล้วอยู่ตรงนี้เลย ส่องได้ปะเนี่ย โหมุมนี้เลยส่องโอ้โหช้า <laughs> ช้าไปนิดเดียวเองโอ้โหเสียดายมากเลย ถ้าผมก้าวเร็วกว่านี้นะ ถ้าเพื่อน ไม่คานเข้ามานะผมบอกเลยว่าน่าจะได้นะแต่ว่าเพื่อนกลับคานเข้ามาเฉยเลย น่าจะส่องได้เมื่อกี้ แต่ว่าเพื่อนก็น่าจะให้ผมพับไม้แน่ๆ แต่ว่าผมจะส่องไฟไง โอเคขอดึงก่อนเลยเอาแต้มดึงครับผมเอาแต้มดึงบ้างจะได้แบบ สวยปั่นไฟ ต้องรีบปั่นไฟตอนนี้เหลือ2เครื่องเลยนะ2เครื่องแล้วก็ตกเฟส2 2คนแล้วตอนเนี้ย คือ สวยเพื่อนฮิวก่อน โอเค มา ฉีกก่อนเลยตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวมันนะอุ้ยโห <laughs> วิ่งผ่านหน้าเลยเหรอ ตกใจกำลังจะวิ่งมาฝั่งนี้ ผมว่าผมต้องไปดึงก่อนทุกคนเพราะว่าอีกคนนึงจะตายละ ผมต้องไปดึงโอ้แล้วเพื่อนเหมือนจะวิ่งไปแล้วนั่นนะ ความจริงให้ผมดึงก็ได้นะเพราะว่าผมยังไม่ตาย ยังไม่โดนแขวนเลย ผมจะเจอเพื่อนแล้วนั่นน่ะโอ้แล้วเพื่อนดึงเลยเหรอโอเคดึงก็ดึง ยังไงผมก็ว่าเพื่อนล้มอ่ะ นี่ไงไม่น่ารอดนะทุกคน ส่องไฟไม่น่าทันนะเขาน่าจะอุ้มเลย นี่ไง โหถ้าให้ผมไปดึงน่าจะพอเทรดได้อยู่อะ แต่ว่าเพื่อนรีบไปหน่อยนะผม แบบนี้รูปเกมไม่ค่อยดีนะ ผมว่าโอกาสแพ้น่าจะสูงมากๆอะ แต่ว่าถ้าเพื่อนอีกคนนึงสามารถจู๊ให้ผม อุ้ยโหมีเสาขาวด้วยเหรอ อีกคนนึงสามารถจู๊ให้ผมปั่นได้สักเครื่องนึงน่าจะโอเคอะ ก็จะมาเครื่องนี้วะ โอเคจังหวะนี้มันต้องแยกกันปั่นนะผมเครื่องบ้านใหญ่ก็มีนะผมว่าน่าจะยังพอ ปั่นคนละโซนได้อยู่อุ้ยโหเผลอวิ่ง แย่ละโอเคจู๊เลยแล้วกัน มาเดี๋ยวผมจู๊ให้เอง ไหนๆก็ไหนๆละ ขอจู๊เองแล้วกัน เพื่อนปั่นไฟทีเพื่อนทำอะไรไม่รู้โอ้โหฮิวตัวเอง ฉีกเลย เขาดักเยอะเกินคนเนี้ย ตรงนี้มีไม้เยอะมากเลยครับผมยังไม่มีใครเล่นเลยมานี่มาเพื่อน ไล่ผมนานๆหน่อยนะ ผมขอจู๊สักหนึ่งเครื่องหน่อยโอ้โหทิ้ง ฆาตกรทิ้งผม เพื่อนนั่งฮิวอยู่อะทุกคน แบบนี้ถ้าเพื่อนไม่ปั่นไฟช่วยผมอาจจะแย่ได้นะ โอเคผมต้องรีบปั่นมา ผมว่าเขาน่าจะไปเจอเพื่อนแล้วก็ตีเพื่อน อุ้ยโหมาตอนไหนวะเนี่ย มาตอนไหนวะเนี่ย จะเอ๋เพื่อน ไปไหนอะ เฮ้ยติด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  ฉีกก่อนแล้วกัน <laughs> กลัว เข้าไม้หรือเปล่าน่าจะตีเข้าไม้ นี่ไง step นี้ท่านได้แต่ใดมา เคยเล่นโอนี้นะผมน่าจะพอเดาทางได้อยู่ โอ้นี้มันโค้งแบบโค้งหักศอกยากนิดนึงนะ โอเคเหมือนจะไม่เอา ไปเจอเพื่อนแล้วน่ะเพื่อนแบบเนียนปั่นกับผมอยู่ตรงนั้นโหเรียบร้อย ทีเดียวรู้เรื่อง เย่แล้วทุกคน คือถ้าเป็นผมล้มนะบอกเลยว่าผมก็ยังมี ลุกเองที่สามารถพลิกเกมได้อยู่อะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะอุ้ยอ๋อผมไม่เห็น มาไงวะเนี่ย คือถ้าผมล้มก่อนเพื่อนอะผมน่าจะยังพอมีลุกเองสามารถพลิกเกมได้อยู่แต่ว่าตอนนี้คือ ผมต้องช่วยเพื่อนใจเย็น สอบไปก่อน เบี่ยง ตอนนี้เพื่อนโอ้โหฮิวเร็วจัง เพื่อนฮิวเร็วมาก โอเคงั้นผมก็จะไปดึง ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่า น่าจะทันนะทันหรือเปล่าวะ โหไกลอยู่นะเนี่ย ถ้าผมดึงผมน่าจะเจ็บแล้วเนี่ย ใช่ปะ โหไม่ได้วะถ้าผมดึงมาเพื่อนก็ล้มอยู่ดี ไม่น่าได้นะ คือถ้าผมดึงมาเพื่อนก็ล้มอยู่ดีอะต้องหาจังหวะที่ดีกว่านี้นะ เอาไงวะเนี่ย เอาไงเพื่อนโหต้องก้าวข้ามมาก่อนต้องหาจังหวะคานแล้วก็ ตันไม้ให้ได้อะ ต้องหาจังหวะขังเขาให้ได้อะตอนเนี้ย เพื่อนคานออกไปเลย โดดแล้วก็โดดกลับสเต็ปลักไก่โอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคนต้องกลับไปตั้งหลักก่อน แบบนี้ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ โอ้โหจะดึงไงวะเนี่ยมีโอกาสรอดน้อยมากนะแบบนี้ ฉีกเลย ฉีกเลยจังหวะนี้ฉีกเลย โหเดินเร็วจัด หลอก72ไปหนึ่งทีโอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ พับไม้เลยแล้วผมโดดจริง หลอกกระโดดไปหนึ่งที โหเดินเร็วมากหลอกไปอีกทีนึง <laughs> โอเค ยังได้อยู่สเต็ปหลอก สเต็ปหลอกนะผมไม่จำเป็นต้อง72จริงๆก็ได้นะยึกยักหลอกก็พอได้นะ ตรงนี้มายังไม่พัง ทันอยู่ เฮ้ยใจเย็นเพื่อน เขาไม่พังมาด้วยนะ โอเคผมขอไปตั้งหลักก่อนแล้วกัน จู๊คให้เพื่อนแห้งเหรอจู๊คจนเพื่อนแห้งโอ้คอนเทนต์จัด ผมว่าก่อนเพื่อนจะแห้งนี่ผมตายก่อนเนี่ย คือตอนนี้ถ้าเขายังไม่มี อุ้ยโหถึงเฉย คิดว่าไม่ถึง คือตอนนี้ถ้าเขายังไม่มี ulti อ่ะผมน่าจะจู๊คได้ทั้งวันนะแต่ว่า ถ้าเขามี ulti เมื่อไหร่นะบอกเลย เนี่ยเขาเริ่มเก็บเลือดโอ้โหแล้วได้เร็วด้วยไง คือถ้าเขามี ulti เนี่ยบอกเลยว่าผมจะจู๊กยากมากขึ้นนะผม แต่ว่าถ้าเขาไม่มีเนี่ยผมได้ทั้งวันอะ ตอนนี้เริ่มแย่แล้วต้องพับเลย ประหยัดไม้จัด ส่องไปก่อนหนึ่งทีแล้วฉีกเลย ส่องก่อนแล้วฉีกเลยครับผม คนนี้เขาเก็บบาลานซ์ไล่ผมแล้วนะเขาไม่พังมาแล้ว ผมจะไปดึงเพื่อนไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าผมมี perk ไอ้นี่ด้วยไง perk 3% คือถ้ามี perk 3% ผมก็ยังดึงเพื่อนแล้วก็สามารถติดทนทานได้อยู่นะแต่ว่านี่คือผมไม่มีไง หลอกไปอีกทางหนึ่งใจเย็นเพื่อน สเต็ปหลอกผมมันเยอะไงผมสาย fake เอาไง โอเคพังไม้ผมฉีกเลย ตอนนี้มีไม้อยู่ โหน่าจะโดนไปเนี่ย72ใจเย็นเพื่อน โอเค โอ้ตรงนี้ไม้พังไปแล้ว เขาน่าจะพังไม้แน่ๆคิดว่า โอเคพังไม้จริงด้วย ไม้ตรงนี้เหมือนจะยังไม่พับ ต้องผ่านมาตอนนี้อุ้ยโห ทันอยู่ ดึงเพื่อนทันปะเนี่ยโดนหน้าต่างทันหรือเปล่าผมว่าไม่ทันแน่เลยทุกคน โหไม่ทัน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  โอ้โหผมไม่ไหวว่ะทุกคน <laughs> ได้แค่นี้จริงๆผมสุดๆแล้ว สุดๆแล้ว คืออีกนิดก็คือร้อยเพื่อนแห้งอ่ะเกือบแห้งอ่ะ ขอ 4% หน่อยแล้วกัน หลุดเถอะ หลุดเถอะ ขอโอกาสรอดหน่อย ครั้งสุดท้ายครับผม 6% หรอ โห เราไม่ได้ด้วยไง เรียบร้อย GG ครับผมไม่ไหว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวคือถ้ามีอันติมันจู๊กยากมากนะครับผม GG
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้